สวัสดีค่ะวันนี้พี่ยามาชิมสตรอเบอรี่กับ เยลลี่นะคะ เยลลี่สีแดงกับเยลลี่สีม่วงค่ะ อันนี้คืออะไรมันสีน้ำตาลนุ่มมากค่ะ อันนี้คืออะไรคะกับมันสีม่วง
ตอนนี้
สตรอเบอรี่ อร่อยหวานจ้วหรือเปล่านะแต่มันสีม่วงแล้วนะชิมดู
มะม่วง น่าอร่อย
<laughs> ไม่อร่อย
อืมก็นี่แหละ
แข็งมากเลยค่ะ
ลองกัด
แข็งป๊อก มัน ไม่อร่อย